Sweat, baby, sweat, baby, sex is a Texas drought. Me and you do the kind of stuff that.
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้เช่นเคยค่ะกำลังอาบแดดสบายๆอยู่เลยละค่ะ ซึ่งการอาบแดดนะคะ ฝรั่งจะชอบทำกันมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่ไปเที่ยวทะเลกันค่ะ แต่คนไทยจะไม่ชอบสักเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวผิวเสียแล้วจะดำปิ๊ดปีนั่นเองค่ะ แล้วคำว่าอาบแดดภาษาอังกฤษจะเรียกว่าอะไรคำคำนั้นก็คือคำว่า sunbathe sunbathe แปลว่าอาบแดดค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเราไปอาบแดดกันเถอะ เราก็จะต้องพูดว่า let's go sunbathing let's go sunbathing แปลว่าเราไปอาบแดดกันเถอะค่ะ จะมีอีกสำนวนหนึ่งที่ฝรั่งจะใช้กันบ่อยๆ นั่นก็คือคำว่า to soak up the sun to soak up the sun แปลว่าอาบแดดเหมือนกันค่ะ ซึ่งคำว่า soak soak แปลว่าแช่ จะแปลว่าจุ่ม หรือจะแปลว่าซึมซับก็ได้ค่ะ to soak up the sun ก็คือการซึมซับแดดนั่นเองค่ะ จะอาบแดดก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าลืมครีมกันแดดและแว่นกันแดดด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผิวเสียและตาเสียก็จะไม่คุ้มนะคะ ถ้าจะเตือนเพื่อนแบบนี้เป็นภาษาอังกฤษก็จะต้องพูดว่า Don't forget your sun cream and your sunglasses. Don't forget your sun cream and your sunglasses แปลว่าอย่าลืมครีมกันแดดและแว่นกันแดดนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ใครอยากพูดคุยกับพี่แนทก็โพสต์ข้อความได้ผ่าน Facebook ของรายการห้องข่าวเยาวชนค่ะ หรือจะดู Daily English ย้อนหลังได้ผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
So let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it again now. You and me, baby.